ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลไปอ่านไปที่ให้เรานำมังงะมาพากย์ลงช่อง YouTube กันด้วยนะครับ ถ้าอยากอ่านล่วงหน้าก่อนใครสามารถติดต่อไปที่เพจผู้แปลเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP กันด้วยนะครับ
หืมเพื่อนร่วมชั้นอันหลิน สวัสดีตอนเย็น พอดีว่ามีเรื่องสำคัญที่ฉันอยากจะถามเธอนะเสี่ยวหลาน อันหลิน มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ คือว่า ตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงคอขวดน่ะ คือว่าฉันไม่รู้วิธีการบำเพ็ญอมตะขอคำแนะนำหน่อยสิ อุ๊ฟ ขอโทษนะ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่นายพูดน่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เข้าใจนะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่แปลกใจเลย งั้นก็เอาเถอะ เนื่องจากนายมีจดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริง นี่คือหนังสือแบบฝึกหัดที่ฉันศึกษาด้วยตัวเองตอนอายุ3 ขวบ ฉันยกให้นายเลย อะไรกัน นี่เธอให้หนังสือเรียนตอนอายุ3 ขวบเลยงั้นเหรอ นี่เสี่ยวหลาน ได้โปรดอย่าประมาทฉันเลย สำหรับฉันแล้วน่ะ ขอตอน2 ขวบนะ ผู้บำเพ็ญจะต้องฝึกกำหนดลมหายใจเพื่อฝึกฝน เพราะนายเป็นมือใหม่ฉันจึงจะเริ่มสอนการนั่งสมาธิและซึมซับพลังตามธรรมชาติที่หนังสือบอกไว้ก่อนละกัน หายใจเข้านี่ต้องทำยังไงงั้นเหรอ เอ๊ะ เฮ้เฮ้ เฮ้อ ก็แค่หายใจเนี่ยนะ เอ๊ะ ถึงกับจะต้องจดบันทึกเลยงั้นเหรอ ลมหายใจเขียนแค่2 คำเองนะ แต่นายเล่นเขียนไปยัน2 หน้าเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย หลังจากที่ดูดซับพลังแล้วมันจะเข้าไปสู่เส้นลมปราณของนาย ครูครับ เส้นลมปราณมันคืออะไรงั้นเหรอ เอ๊ะ ครับ เส้นลมปราณในร่างกายมนุษย์โดยทั่วไปสามารถแบ่งออกเป็นเส้นลมปราณ12 เส้นและเส้นลมปราณ8 ช่อง เส้นลมปราณทั้ง12 เชื่อมต่อกับพลังปราณแท้จริงและอวัยวะภายในทั้ง5 มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเวลา 12 ชั่วโมง หลังจากที่นายดูดซับพลังธรรมชาติเข้าไปแล้วมันจะเข้าสู่เส้นลมปราณของนาย เอ๊ะ ทำไมนายถึงได้จดรวดเร็วขนาดนี้กันล่ะ เรื่องเล็กน้อยครับครู ทั้งสองคนยังคงเรียนรู้กันต่อไปและอันหลินทำให้เสี่ยวหลานอึ้งอยู่หลายรอบ เฮ้ ผมไปก่อนนะครับครูจะตั้งใจฝึกฝนด้วย ลาก่อน พระเจ้าในที่สุดเขาก็ไปสักที เฮ้อ ถ้ามันไม่ผิดกฎตอนนี้ฉันคงจะจุดพลุฉลองไปแล้วล่ะ โรงเรียนบำเพ็ญอมตะถูกก่อตั้งขึ้นโดยเทียนถิงเพื่อใช้ฝึกฝนความเป็นอมตะ ที่นี่นั่นคือที่รวมตัวกันของอัจฉริยะจำนวนมากนับไม่ถ้วนจากคิวซูและในบรรดาหน้าใหม่ที่มีคนได้รับการคาดหวังอย่างสูง และพวกที่ถูกคาดหวังนั้นมารวมตัวกันอยู่ที่ชั้นเรียนที่หนึ่งณชั้นเรียนที่หนึ่ง ผู้บำเพ็ญพลังอมตะส่วนใหญ่ในคิวซูมีความสามารถอยู่ในเต่าขั้นที่5ไปตลอดชีวิต แต่ข้อกำหนดของผู้ที่อยู่ในชั้นเรียนที่หนึ่งคือเต่าขั้นที่8หรือข้อยกเว้นผู้ที่ได้รับการยอมรับจากเทพเจ้าที่แท้จริง ผู้ที่มีจดหมายแนะนำจากเทพเจ้าที่แท้จริง นี่เสี่ยวหลาน เธอบอกว่าชั้นเรียนนี้มีคนอยู่ไม่มากไม่ใช่เหรอ ทำไมคนถึงได้อยู่กันแน่นขนาดนี้ล่ะ อ๋อ ฉันหมายถึงว่าคนเก่งน่ะ นายที่มีจดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริง ทำให้ได้มาในห้องเรียนนี้ด้วยเช่นกัน ไอ้จดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริงอะไรเนี่ยมันสุดยอดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ นายเนี่ยน่าไม่รู้อะไรเลยจริงๆสินะ เฮ้อ งั้นตั้งใจฟังให้ดีนะ พวกเราผู้บำเพ็ญพยายามที่จะกลายเป็นเทพเจ้าและในหมู่ปรมาจารย์จำนวนมากมายนับไม่ถ้วนนั้นเทพเจ้าที่แท้จริงคือตำแหน่งสูงสุดของพวกเขา คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของการบำเพ็ญอมตะเชียวนะ จดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริง แสดงถึงการยอมรับของพระเจ้าต่อผู้ที่มีจดหมายนี้ยังไงล่ะ ซึ่งโอกาสแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากในรอบหลายศตวรรษเลยละ ว้าว งั้นเหรอ มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยละ สุดยอดมากเลย ฉันจำได้ว่าระหว่างที่มีการทดสอบมีคนบอกฉันว่ามี3คนที่ได้รับจดหมายแนะนำจากพระเจ้า อีก2คนเป็นใครงั้นเหรอ เขานั้นน่าเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง มาแล้วมาแล้ว ผู้ที่อยู่ในขอบเขตเริ่มต้นของการบำเพ็ญวิญญาณ เจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ซิงมู่ แห่งราชอาณาจักรซีหนิง ขอเรียนเชิญครับ คุณซูเทียนหยุน นายเนี่ยนะ มองตาไม่กระพริบเลย ถ้าฉันแต่งตัวแบบนั้นอาจสวยกว่าเธอคนนั้นอีกก็ได้นะจะบอกให้ เมื่อกี้เธอพูดว่าไงนะเฮ้อไอ้เจ้าบ้ากามเหยียเข้ามาใกล้ฉันออกไปห่างๆเลย มาแล้วมาแล้ว ผู้ที่อยู่ในขอบเขตแรกเริ่มของการบำเพ็ญวิญญาณ เจ้าชายแห่งราชอาณาจักรอมตะเฝิงหยวน ส่วนหยวนเฉิน เปิดตัวซ่าลังการเชียวนะ นี่นายโดนจ้างมาเปิดตัวอย่างนั้นเหรอ?
นี่แหละคือผู้ที่คู่ควรกับจดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริงมีทั้งความสามารถและยังหล่ออีกด้วย เธอยิ่งกว่าฉันอีกนะ โอ้ฉันลืมถามเลยว่าขอบเขตแรกเริ่มของการบำเพ็ญวิญญาณคืออะไรงั้นเหรอ เมื่อร่างกายเต่าพัฒนาไปถึงขั้นที่10จากนั้นก็จะพัฒนาเป็นขอบเขตแรกเริ่มของการบำเพ็ญวิญญาณ แม้ว่าจะมีไม่กี่คนที่ไปถึงขอบเขตแรกเริ่มของการบำเพ็ญวิญญาณจนจบการศึกษาก็เถอะ พี่เฉิงนี่ช่างเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงเลยว้าย นี่เธอเรียกเขาว่าพี่เฉิงเลยอย่างนั้นเหรอ หรือก็คือเธอคนนั้นเองก็เป็นอัจฉริยะด้วยเช่นกันสินะ โอ้ยอะไรเนี่ยเสียงอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ถึงเวลาเรียนแล้วฉันเป็นอาจารย์มีหน้าที่รับผิดชอบชั้นเรียนวิชาศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าคังซิน คือวิชาศักดิ์สิทธิ์มันคืออะไรแล้ววิชาคณิตศาสตร์ที่ฉันรักล่ะ ฮึ ความเห็นต่างกันยกเลิกพันธมิตรชั่วคราว เชื่อไม่รู้ไม่ชี้ด้วยแหละ เพราะผู้ชายคนนั้นสินะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าชีพจรของเรานั้นเกี่ยวเนื่องกับพลังปราณโดยตรง ควบคุมให้พลังปราณเคลื่อนไปตามที่ชีพจรทั้งหมด เอ๊ะ แน่นอนว่าสามารถใช้เทคนิคนี้ในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้ถ้าหากใช้เทคนิคนี้จะช่วยลดเวลาในการไล่คาถาได้อีกด้วย ว้าว นั่นพวกเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย จักรพรรดิหยกพวกปีศาจบุกเข้ามาในดินแดนคิวซูของพวกเราพวกข้าจะต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้ว รีบไปเชิญท่านอันหลิงมาเร็ว พี่อันหลิงมาแล้ว ว้าว <laughs> อย่าแตกตื่นไป เรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ปีศาจบุกมาแล้ว สาวเอฟเฟกต์ ข้านั้นคือปีศาจมาที่นี่เพื่อสู้กับพวกคนเก่งๆหลังจากที่ข้าเอาชนะพวกคนเก่งๆหมดแล้วจากนั้นข้าจะทำอะไรก็ได้ เจ้ามันสุดยอดเทพเจ้าอันหลิงไม่ใช่เหรอผู้ยิ่งใหญ่นะ ไม่ว่าเจ้าประจบประแจงแค่ไหนข้าก็ไม่มีทางปล่อยให้เจ้าไปหรอกนะ ท่านเป็นผู้ชายที่ดูดีแล้วก็เรียบง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความหรูหราแต่ไม่ว่ายังไงก็จะนอนในชั้นเรียนไม่ได้นะ นั่นเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรเอาหมัดของข้าไปกินซะ ปัง อันหลิน ทำไมอาจารย์ถึงได้กลายเป็นคุณลุงที่น่าสมเพชแบบนี้กันล่ะ พี่สาวสุดสวยคนนั้นไปไหนซะแล้วล่ะ เห็นแก่ที่เจ้าเป็นเด็กใหม่ ครั้งนี้ข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า ต่อจากนี้เจ้าจงคุกเข่าเรียนซะนะ เข้าใจเลยครับท่านอาจารย์สุดหล่อ เสี่ยวหลานเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ครูซางซินสอนอยู่ไม่ใช่งั้นเหรอ นั่นนายคิดว่านี่เป็นคลาสตอนเช้าอยู่อีกงั้นเหรอ นี่เป็นคลาสสุดท้ายของช่วงบ่ายแล้ว อะไรกัน นี่ฉันนอนหลับไปนานขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันพยายามปลุกนายตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ผลเลย ฉันจึงมองดูด้วยความละอายใจและปล่อยให้นายนอนต่อไป บัดซบเอ้ย บ้าที่สุด นี่ฉันพลาดมื้อเที่ยงไปงั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่นายกังวลงั้นเหรอ เพราะว่าฉันฝึกฝนจนดึกทำให้ฉันต้องมานอนหลับในคลาสเรียน ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปการเรียนของฉันจะล่าช้ากว่าคนอื่นๆแน่ ไม่ได้ จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะต้องตั้งใจฟังและตั้งใจเรียน เอาละจบคลาสเรียน อะเชื่อ ฮ่านี่ฉันยังไม่ได้กินมื้อเที่ยงเลยนี่นา ทุกท่าน ข้าขอรบกวนพวกท่านสักครู่นะ มีอะไรกันน่ะ ถ้าหากไม่มีผู้นำกลุ่มก็จะเกิดความวุ่นวาย ข้าได้รับคำสั่งจากหัวหน้าครู เราจะต้องมีการโหวตเลือกตั้งหัวหน้าห้องเพื่อประหยัดเวลาหนึ่งคนจะมี1คะแนน คนที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดจะได้เป็นหัวหน้าห้อง โดยการเลือกครั้งนี้จะมีผลตลอดระยะเวลา5 ปีที่เรียนที่นี่ ข้าหวังว่าทุกคนจะใส่ใจในการเลือกครั้งนี้นะ ข้าจะไม่ลงสมัครรับเลือก ทำไมหรือ ข้านั้นไม่ชอบเรื่องที่วุ่นวาย งั้นก็ตามใจเจ้า แต่พวกเราจะดำเนินการเลือกตั้งต่อไปตามที่ข้าได้บอกก่อนหน้านี้ ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจข้า ข้าจะทำหน้าที่ให้สมกับเป็นหัวหน้าห้องเอง ขอโทษทุกท่านที่ทำให้เสียเวลา ปิดการประชุมได้ เฮ้ย หิวชะมัดเลย ชั้นเรียนนี้ไม่ควรจะมีขยะ